สวัสดีครับเจ้าเจาะลูกหนังครับวันนี้ก็มีทรรศนะฟุตบอลมาฝากกันครับ5คู่ครับของวันที่ 1 พฤษภาคมนะครับวันแรงงานแห่งชาติครับวันนี้เริ่มกันที่นอตติงแฮมฟอเรสต์กับเบรนท์ฟอร์ดครับเวลา 1:30ครับเป็นพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับนอตติงแฮมฟอเรสต์เพิ่งตกรอบเอฟเอคัพมานะครับพวกเขาแพ้กับแมนซิตี้มา 2-0 ที่เวมบลีย์ครับในช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาทำให้ในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับก็นั่นก็ทำให้ความหวังของพวกเขาเหลือแค่พยายามทำอันดับไปเล่นในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลหน้าให้ได้นะครับตอนนี้ฟอเรสต์อยู่อันดับที่6นะครับก็ยังอยู่ในโซนที่มีลุ้นอยู่นะครับต้องเก็บได้ให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้เจอกับเบรนท์ฟอร์ดไม่ง่ายอยู่แล้วนะครับและเบรนท์ฟอร์ด3เกมหลังสุดไม่แพ้ใครด้วยครับล่าสุดเปิดบ้านชนะไบรตันถึง4-2นะครับเกมนี้ก็เชื่อว่าสนุกครับแล้วฟอเรสต์ก็น่าจะฮึดหน่อยครับแล้วก็เฉือนชนะเบรนท์ฟอร์ดไปได้ครับ2-1นะครับคู่ต่อมาครับเป็นยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับซึ่งก็จะเป็นเกมระหว่างเรอัลเบติสครับที่จะพบกับเฟอเรนติน่านะครับเบติสครับก็ถือว่าเป็นทีมฟอร์มดีครับจากลาลิกาสเปนนะครับพวกเขาทำผลงานได้ดีทีเดียวนะครับหลังๆเนี่ยก็เก็บชัยชนะอย่างต่อเนื่องครับชนะมา2เกมติดครับชนะฮิโรนา 3-1 แล้วก็เบลเดต 5-1 นะครับยิงได้เยอะด้วยเฟอเรนติน่าก็เช่นเดียวกันครับชนะมา2เกมติดในลีกเหมือนกันครับถือว่าโดยรวมแล้วฟอร์มดีทั้งคู่นะครับทำให้เกมนี้ก็น่าจะออกมาเรียกว่าสูสีครับแล้วก็เชื่อว่าเฟอเรนติน่านั้นจะอาศัยเกมรับที่เหนียวแน่นนะครับก็ยันเอาเสมอไปได้ครับคู่นี้คิดว่าน่าจะเสมอกันครับ1-1คู่ต่อมาครับเยอร์กาเดนจะเปิดบ้านพบกับเชลซีนะครับเยอร์กาเดนถือว่าเป็นทีมผ่านเข้ามาในรอบนี้อย่างเหนือความคาดหมายนะครับเกมนี้เจอกับเชลซีที่เป็นศึกหนักครับจากพรีเมียร์ลีกเกมล่าสุดเยอร์กาเดนเพิ่งชนะออสเตอร์มา 1-0 ครับขณะที่เชลซีก็เฉือนชนะเอเวอร์ตันมา 1-0 เหมือนกันกลับมาเล่นในถ้วยนี้ครับซึ่งว่ากันว่าเชลซีนั้นเป็นเต็งหนึ่งนะครับเต็งจ๋าที่ลุ้นจะคว้าแชมป์นะครับก็เชื่อว่าเชลซีไม่น่าพลาดครับบุกมาเยือนเยอร์กาเดนมาตรฐานนักเตะค่อนข้างห่างกันนะครับรูปแบบการเล่นระบบต่างๆก็เชื่อว่าเชลซีเหนือกว่าเยอะครับเชลซีน่าจะบุกมาชนะเยอร์กาเดนได้ในเกมนี้ครับ2-0เป็นอย่างน้อยคู่ที่4ครับก็จะเป็นเกมยูฟ่ายูโรปาลีกนะครับซึ่งท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับก็จะเปิดบ้านพบกับโบโดกลิมสเปอร์นั้นถือว่าผลงานไม่ดีครับเกมล่าสุดแพ้ลิเวอร์พูล 5-1 นะครับในเกมที่ลิเวอร์พูลคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกนะครับส่วนโบโดกลิมนั้นก็ชนะมา2เกมติดครับล่าสุดยังชนะ KFUM มาครับ3-0นะครับในลีกถือว่าฟอร์มของทีมเยือนแข็งแกร่งครับในเวลานี้ครับแล้วก็เชื่อว่าเจอเกมนี้สเปอร์ที่ฟอร์มยังไม่ดีอยู่เนี่ยก็ไม่น่าครับที่จะเล่นเหนือกว่าโบโดกลิมมากครับเต็มที่ก็เบียดชนะได้ครับเชื่อว่าสเปอร์จะชนะได้ครับ2-1นะครับเชื่อว่าโบโดกลิมแพ้ก็แพ้ไม่ขาดครับเกมนี้ส่วนแอตเลติกบิลเบาครับจะเล่นอีกคู่หนึ่งครับเล่นกันที่ซานมาเมสเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับซึ่งเกมนี้แอตเลติกเพิ่งชนะลาพามัสมา 1-0 นะครับเกมในลีกส่วนแมนยูนั้นเพิ่งบุกไปเสมอปอร์ตสมัธมา 1-1 ครับฟอร์มยูไนเต็ด drop ลงอย่างน่าใจหายครับในช่วงนี้ครับเจอกับทางด้านแอตเลติกบิลเบาที่เล่นในรายการนี้อย่างยอดเยี่ยมโดยตลอดนะครับเป็นศึกหนักของแมนยูไนเต็ดครับแต่ก็เชื่อว่าเกมนี้พวกเขาก็มีดีพอครับที่จะบุกไปยันเสมอแอตเลติกบิลเบาได้ครับเพราะว่าเกมเจ้าถิ่นนั้นต้องเล่นเกมรุกนะครับทำให้แมนยูไนเต็ดนั้นชอบครับกับการที่เล่นเกมสวนกลับนะครับก็น่าจะยันเสมอได้ครับบิลเบากับแมนยูไนเต็ดเสมอกันนะครับ1-1ครับและนี่ก็คือทรรศนะฟุตบอลครับของวันนี้ครับ